สิบ เรื่องที่ต้องรู้ก่อนใช้ Suno ai ให้คุ้ม ก่อนอื่นกราบสวัสดีเพื่อนๆในห้องส่งทุกคน สิ่งที่เราอยากจะแชร์แบบสั้นๆ คือ หนึ่ง เรื่องการสมัครแล้วก็เครดิต อันนี้มันมีหลายแบบมาก แต่ถ้าแบบที่เราสมัครอะประมาณ สามร้อย กว่าบาทก็คือเราลองแค่เดือนเดียว แนะนำว่าอย่าสมัครทีละเยอะๆ ถ้าเกิดว่าสมองมันแต่งเพลงไม่ทันอะมันจะใช้ไม่คุ้ม สอง คือการจัดการเครดิต วางแผนว่าจะใช้งานยังไงบ้าง เหมือนของเราเนี่ยได้มา สองพันห้าร้อย เครดิต เราก็ต้องมานั่งคิดว่าเออเราจะมีเวลา gen เพลงเนี่ยแค่เฉพาะหลังเลิกงาน เวลาใช้ สิบ เครดิตเนี่ยมันจะ gen ออกมาได้เพลง สอง เวอร์ชันแล้วเราก็เลือกเอาว่าเพลงไหนอันไหนชอบ ข้อที่ สาม การเตรียมเนื้อเพลง ใครที่แบบว่ากระโดดเข้ามาใน Suno แล้วแบบไม่ได้เตรียมบางทีมันจะเสียเวลาถ้าสมัครแค่เดือนเดียว ข้อที่ สี่ คือการสร้างเพลงใหม่หรือว่าแก้อันเดิม เพราะว่าการแก้อันเดิมจะเสียเครดิตครั้งละ ห้า เครดิต ข้อที่ ห้า เครดิตฟรี ถ้ามีคนเข้ามาฟังเพลงเราเยอะๆ ใน Suno เราจะได้เครดิตฟรี ซึ่งสร้างเพลงได้แต่ไม่สามารถเอาไปใช้เชิงพาณิชย์ได้ และสำหรับบัญชีเสียเงิน เวลาใช้เครดิตหมดแล้ว Suno จะรีเครดิตให้วันละ ห้าสิบ เครดิต และนี่คือ part แรกของเรื่องที่ต้องรู้ก่อนใช้ Suno AI อย่าลืมไปดูคลิปเต็มในบ้านแดงนะทุกคนเราก็จะอธิบายว่าแต่ละข้อทำไมเราถึงคิดเห็นแบบนั้นแบบนี้ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้เราต่อไปด้วยนะคะ